And I'm so dizzy.
Tickles! Hey, get off my face! Try this.
I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all
ไปกันเลยดีกว่า
ค่ะในโซน adventure นะคะ พวกเราก็ได้เล่นไปแล้ว 2 เครื่องเล่น นั่นก็คือ Jack Jump
ใช่ครับ แล้วก็ Banana Spin
ค่ะสำหรับ Jack Jump เนี่ย คือมันหวาดเสียวมากเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่ลงมาต่ำสุด
โอ้ยเร็ว
แล้วขึ้นไปสูงสุด
โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเสียวท้องมาก
กลัวหงายหลังมากตอนนั้น
แล้ว
โอ้โห
Banana Spin เป็นไง
อ๋อ Banana Spin ก็เป็นการวนฮะ นั่งวนไปครับนั่งวนไปครับอย่างเงี้ย
น้ำวน แต่มันเป็นวนที่แบบเสียวเพราะมันแบบว่าน้ำมันก็แรงเนาะ
ใช่
ถูกดูดลงไปอ่ะ เป็นไงเสียวท้องไหม
ก็มันไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ชันเท่าไหร่
โอเคค่ะ แล้วท็อปเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เราเนี่ยทำอะไรที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวความเร็วความสูง เราต้องรู้สึกเสียววูบที่ท้อง
อ๋อสงสัยพี่แพม
นี่พี่ก็สงสัยเหมือนกันวันนี้นะคะ พี่ก็เลยมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันด้วยค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เวลาที่เราตกใจ หลายคนจะรู้สึกใจหายวูบหรือเสียววูบในท้อง อาการเหล่านี้เป็นอาการปกติค่ะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทันทีของระบบประสาทอัตโนมัติ เป็นระบบประสาทที่สำคัญในการควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในของร่างกายค่ะ ดังนั้นความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติ จะทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นเป็นจำนวนมาก ระบบประสาทชนิดนี้ ศูนย์กลางอยู่ภายในไขสันหลัง แกนสมอง และสมอง ส่วนไฮโปทาลามัสค่ะ โดยจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในของร่างกาย ให้อยู่ในสภาพปกติ ระบบประสาทอัตโนมัตินี้จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือระบบประสาทซิมพาเทติก และระบบประสาทพาราซิมพาเทติกค่ะ ระบบประสาทซิมพาเทติกมีผลควบคุมต่ออวัยวะภายใน คือทำให้ร่างกายมีการเตรียมพร้อมในสภาวะเครียด โกรธ หรือตกใจ และการทำงานหนักค่ะ เรียกว่าการตอบสนองแบบสู้หรือหนี จะเริ่มต้นจากไขสันหลังส่วนอกที่ 1 จนถึงไขสันหลังส่วนเอวที่ 2 โดยมีศูนย์กลางอยู่ในไขสันหลัง ประกอบด้วยกลุ่มเซลล์อยู่ในบริเวณด้านข้างของเนื้อสีเทาของไขสันหลังค่ะ จากศูนย์กลางจะมีเส้นใยประสาทไปสู่ปมประสาท ซึ่งจะอยู่ห่างจากอวัยวะที่ไปสู่ แต่จะมีเส้นทางประสาทแยกออกไปควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ดังกล่าว การเร้าประสาทซิมพาเทติกจะทำให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับเผชิญอันตรายหรือภาวะฉุกเฉินค่ะ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะออกจากระบบประสาทส่วนกลาง โดยผ่านรวมไปกับเส้นประสาท สมองบางเส้น และประสาทไขสันหลังส่วนกระเบนเหน็บ ใยประสาทพาราซิมพาเทติกมากกว่า80%อยู่ในเส้นประสาทเวกัส ซึ่งไปเลี้ยงบริเวณช่องอกและช่องท้อง เป็นระบบประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมการสะสมพลังงาน ควบคุมระดับการทำงานของอวัยวะภายใน หลอดเลือด ส่วนต่างๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะทำงานได้ค่ะ ผลของระบบประสาทซิมพาเทติกและพาราซิมพาเทติกจะแสดงต่ออวัยวะต่างๆ เช่นหัวใจ ม่านตา ระบบทางเดินอาหาร หลอดเลือด หลอดลม ต่อมเหงื่อ อุณหภูมิร่างกาย มดลูก และกระเพาะปัสสาวะค่ะ ซึ่งอาการเกร็งและเสียวท้องน้อย ก็เกิดจากผลของระบบประสาทซิมพาเทติกที่มีต่อกระเพาะปัสสาวะ ประสาทซิมพาเทติกทำให้กระเพาะปัสสาวะขยายยืดออก เมื่อร่างกายตื่นตัว ตื่นเต้น ตกใจ ซิมพาเทติกจะทำงาน แต่หลังจากนั้นสักช่วงเวลาหนึ่ง ร่างกายก็จะค่อยๆ ปรับตัว ซึ่งแต่ละคนจะใช้เวลาแตกต่างกัน ขึ้นกับจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก และประสบการณ์แต่ละคนค่ะ